มีข่าวสารของเจดอนซานโชมาอัปเดตให้ฟังนะครับ มีรายงานว่าดอร์ทมุนด์หวังใช้งานซานโชอีกหนึ่งฤดูกาลก็คือฤดูกาลหน้าครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก บี บี ซี นะครับสื่อจากอังกฤษบอกว่าบรูเซียดอร์ทมุนด์นั้นต้องการใช้งานซานโชปีกของแมนยูอีกหนึ่งฤดูกาลก็คือในฤดูกาลหน้า ซานโชเนี่ยมีปัญหาความขัดแย้งเลยกับเอริกเทนฮากครับจะไม่ได้อยู่ในแผนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและถูกปล่อยตัวให้กับดอร์ทมุนด์ยืมใช้งานในตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา แล้วรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าดอร์ทมุนด์ต้องการใช้บริการซานโชอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลหน้า หลังผลงานล่าสุดเริ่มคืนฟอร์มพาทีมเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ ในรายงานนะครับไม่ได้บอกว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยจะใช้งานซานโชในฤดูกาลหน้าในฐานะแข้งยืมตัวเหมือนปัจจุบันหรือเปล่า หรือว่าจะตัดสินใจซื้อขาดแต่ก่อนหน้านี้ครับท่าทีของดอร์ทมุนด์ไม่ต้องการทุ่มเงินก้อนโตเพื่อเซ็นสัญญาถาวร ขณะที่แมนยูต้องการค่าตัวซานโชระดับ สามสิบ ล้านปอนด์หากปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งเป็นตัวเลือกที่ดอร์ทมุนด์เคยมองว่าเออมันสูงเกินไปนะครับ อืมนั่นแหละครับ อยากจะใช้งานต่อในฤดูกาลหน้า แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อขาดหรือว่าอยากจะยืมตัวอีกหนึ่งฤดูกาล ก็ต้องมาตามนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ของซานโชกับแมนยูเองมันน่าจะแตกหักไปแล้วครับ ไม่น่าจะไปกันได้นะครับ ไปกันยาก โอ้โห นั่นแหละต้องมาดูด้วยว่าหลังจบฤดูกาลนี้จะเป็นยังไงสำหรับสถานการณ์ของซานโชครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม